บ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอลที่ต้องถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่นอน ใกล้กับนิคมเกตเวย์เพียงแค่ 5 นาที วันนี้เราอยู่กันที่โครงการเปี่ยมสุขวิลล์เฟส5ค่ะทำเลดีเดินทางสะดวกใกล้กับตลาดพูนทรัพย์บ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าน่ารักมาก ๆ ค่ะทุกคนเขามาพร้อมกับที่ดินเริ่มต้นที่ 50 ตารางวา ใครที่เป็นสายปาร์ตี้หรือชอบกินหมูกระทะด้านข้างบ้านเขาก็มีสนามหญ้าให้แบบนี้เข้าไปดูในตัวบ้านห้องโถงสูงถึง 3 เมตร มีฝ้าหลุมแล้วก็มีโคมไฟน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ที่นี่มาพร้อมกับฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องครัวปิด ห้อง master bedroom กว้างมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีหน้าต่างรอบทิศทางรับแสงได้เป็นอย่างดี ห้องน้ำกว้างแบ่งพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกแล้วก็ยังมี shower ใหญ่ให้แบบนี้ด้วย ห้องนอนที่ 2 ก็กว้างไม่แพ้กันน่าอยู่สุดๆ ห้องครัวที่นี่จะเป็นครัวแบบปิดนะคะ กว้างมากๆ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์เตาแก๊สฝังแล้วก็ hood ดูดควันให้ฟรี เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้แทบจะไม่ต้องต่อเติมอะไรเพิ่มเลยค่ะ เขามีให้พร้อมสุดๆไปเลย ที่ชอบก็คือบ้านหลังเนี้ยเขาสร้างด้วยอิฐแดงทั้งหลังเลยค่ะทุกคนแข็งแรงแน่นอน แล้วใครที่ชอบบ้านสไตล์แบบนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาก็ยังรับสร้างบ้านในพื้นที่ฉะเชิงเทราอีกด้วย อยากได้บ้านสวยต้องเปี่ยมสุขวิว